แนวทางที่รวมเนี่ยก็ว่านี่คือแนวทางญะมาอะห์ หรือว่าแนวทางของอะลีซุนนะห์วัลญะมาอะห์ เป็นแนวทางของบรรดานบี บรรดาซอฮาบะห์ต่อมาต่อมาจนถึง ถึงเราจนถึงมาพวกเรา พี่น้องผู้ที่ศรัทธาที่กำลังติดตามไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้ ต้องคิดด้วย ไม่ใช่ฟังอย่างเดียวต้องคิดและก็ช่วยแชร์ด้วยให้พี่น้องคนอื่นได้รับรับรู้ด้วย นี่คือแนวทางแนวทางที่จะกลับไปสู่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรามาดู คำพูดของอิหม่ามกอซาลีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา ประโยคหนึ่งว่า อิหม่ามกอซาลีได้พูดไว้ให้เป็นข้อคิด ให้เราได้คิดให้เราได้วิเคราะห์ อิหม่ามกอซาลีได้พูดไว้ไว้ว่าอย่างไร อิหม่ามกอซาลีบอกว่า เราเป็นมนุษย์มนุษย์ทุกคนที่อยู่บนโลกนี้ บนดุนยานี้ที่เราใช้ชีวิตอยู่นี้ร่วมกันอยู่ เป้าหมายของพวกเราทั้งหมด ที่ผู้ที่ได้นับถือศาสนาอิสลามผู้ที่อยู่กับอัลลอฮ์ เป้าหมายของเราคือ บัยตุลลอฮ์ บัยตุลลอฮ์ ที่อยู่ประเทศซาอุดีอาระเบียนั่นแหละ ที่เราไปทำฮัจญ์นั่นแหละ คำว่าบัยตุลลอฮ์เป็นบ้านของอัลลอฮ์ เป็นหัวใจ เป็นหัวใจของ มวลมุสลิมทั่วโลก คำว่าบัยตุลลอฮ์ตัวนี้ ทุกคนต้องคิดว่าครั้งหนึ่งในชีวิตต้องไปทำฮัจญ์ณบัยตุลลอฮ์ณกะบะห์ ที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย อิหม่ามกอซาลีบอกว่าการที่เราจะไปที่ ที่รวมตรงนั้นคำบัยตุลลอฮ์นี่เป็นที่รวมเป็นบ้านของเป็นที่รวมของมวลมนุษย์แห่งเรือนร่างทั้งหมดเลยที่เป็นมุสลิมนั้น คือหัวใจ ในหัวใจตัวนี้แหละ ก็บอกว่าเราจะไป เราจะไปทำฮัจญ์จะไปสู่ แห่งบ้านหลังนั้น อิหม่ามกอซาลีบอกว่าการที่จะเดินทางไปสู่บ้านหลังนั้นนั้น มีอยู่สามแนวทางด้วยกัน นี่เป็นข้อคิด แนวทางที่หนึ่งอิหม่ามกอซาลีบอกว่า เราจะเดินเท้าก็ได้ ทางบกขี่รถก็ได้ขี่ม้าก็ได้ เราเรียกว่าทางบกทางพื้นดิน ไปได้ มันก็เดินไปได้เดินก็คลานก็ไปได้ แล้วแต่เราจะไปอะไรที่เป็น เป็นภาระเป็นยานพาหนะของเราไปกับรถมอเตอร์ไซค์กับรถเก๋งกับอะไรก็ได้ แต่พี่น้องต้องคิดด้วยนะถ้าเราไปทางบกไปกับเดินเท้าใช้เวลา สักเท่าใด จะถึงไปไปตุลลอฮ์นั้น เป้าหมายของเรา นั่นในทางที่หนึ่งเขาเรียกทางบกทางพื้นดิน แนวทางที่สอง ทางน้ำทางทะเล เห็นไหม ตอนที่ผมเด็กๆสมัย แชร์ของเรา โต๊ะของเราเนาะ เขาไปทำฮัจญ์ก็จะไปทางน้ำ ไปทางทะเล แล้วการเดินทางนั้นนะ สามเดือนไปแล้วกลับมาสามเดือน หรือว่าสี่เดือน กว่าจะถึงไปมักกะฮ์นั้นนะ ก็ใช้เวลาเป็นเดือนเดือน นั่นคือการเดินทางจะไปหาบ้านของพระเจ้า นั่นคือในทางที่สองพี่น้องต้องคิดด้วยว่าแนวทางอันไหน ถ้าเราไปแล้ว ปลอดภัยและก็ให้ไวด้วย ให้ถึงอัลลอฮ์ให้ถึงบ้านหลังนั้น ด้วยกับการเวลาของเราที่ไว แนวทางที่สาม ไปทางอากาศ เห็นไหมเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้ไม่มีใครเดินเท้าแล้ว ไม่มีใครไปทางเรือแล้ว เขาไปทางอากาศ นี่คือ ถามว่าที่เราไปทางอากาศนั้น ระยะการเดินทางของเราเวลาการเดินทางของเรานั้น จากที่เป็นสามเดือนนั้น ได้แค่ แปดชั่วโมง เห็นไหมกลับหาพระเจ้า นี่บางวาสนีให้เราคิดนะ ให้เราคิด แล้วถ้าหากว่าเรากลับไปสู่ อาคิเราะห์ล่ะกลับไปหาอัลลอฮ์สู่อาคิเราะห์ล่ะ อิหม่ามกอซาลีบอกว่า มีสามแนวทางเช่นเดียวกัน จะถึงอัลลอฮ์ช้าอัลลอฮ์ เร็วไวก็แล้วแต่ ให้เราคิดเอาเอง สามแนวทางนี้แหละที่เราจะเดินไปสู่พระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่มีหนทางอันไหนแล้ว หนทางหนทางทั้งสามแนวทางอันนี้แหละ ที่เราจะกลับไปสู่พระองค์ จะช้าจะเร็วก็แล้วแต่ ให้คิดเอาเองแล้วก็แสวงหาเอาเอง ความจริงตรงนี้กลับไปสู่พระเจ้า แนวทางที่หนึ่ง เขาบอกว่าเป็นแนวทางของ เกาหลี คำว่าเกาลีนี่ เป็นหลักการอ่าน ที่กลับไปหาอัลลอฮ์เราละเราทำอิบาดะห์กลับไปสู่ต้องต้องมีคำอ่าน อ่านอะไรล่ะ อ่านกล่าวตักบีร อ่านดูอาอิฟติตา อ่านฟาติฮะห์อ่านซูเราะห์ ทั้งหมดนั้นแหละ นั่นคือการอ่าน ในการอ่านตัวนี้ต้องระมัดระวังด้วย ไม่ใช่ว่าอ่านอ่านอ่านไม่ไม่รู้หลักการอ่าน มันจะ ไม่ทำให้เกิดความสมบูรณ์ ที่เราเดินทางไปสู่พระองค์ เรื่องของเกาหลี เรื่องของฟิอลีการกระทำการกระทำแบบอย่าง นี่แนวทางที่สองคือแบบอย่างที่นบีได้วางไว้นบีได้ปฏิบัติไว้ ที่เราได้ทำอยู่ทุกวันนี้ที่ผมได้กล่าว ข้างต้นมาตะกี้ ภาคของชะรีอะห์ นั่นคือการกระทำแนวทางที่สามล่ะ แนวทางที่สามคือ มันเป็นแนวทางคำว่ากัลบี มาเรื่องของหัวใจ มันเกี่ยวกับหัวใจ เห็นไหมพี่น้อง งานของหัวใจ เราต้องแสวงหาต้องค้นหา มัน คำว่าก้อนบีมันคืออะไร งานของหัวใจมีกี่อย่างพี่น้องที่ผู้ติดตามผู้ศรัทธาเราติดตามไลฟ์สดอยู่ขณะนี้ งานของกอนบีงานของหัวใจนั้น มีอยู่กี่ประการ งานของหัวใจนั้น มันมีอยู่สามประการ นอกเหนือจากนั้นไม่มีแล้ว มีอยู่สามประการ หนึ่งเรื่องโคชั่ว ทำอย่างไรให้หัวใจของเรา มีการโคชั่วมีสมาธิสงบนิ่งทำอย่างไร อย่าให้มีอะไร สอง เรื่องศีล คำว่าศีลนี้เป็นสิ่งเร้นลับที่อยู่ในหัวใจ ต้องเรียนให้รู้ด้วยว่ามันคืออะไร สามอิคลาส ความบริสุทธิ์ที่แท้จริง สามอย่างนี้แหละที่อยู่ในหัวใจนี่มันเป็นงานของกอลบี พี่น้องต้องแสวงหาต้องทำความเข้าใจ อย่าเอาอัลลอฮ์อัลลอฮ์อะลิฟลัมลัมฮาไปตั้งไว้ในหัวใจแล้วเราไปกราบไหว้เราไปนึกกราบไหว้อัลลอฮ์อัลลอฮ์อยู่นั้นไม่ใช่พี่น้อง พี่น้องต้องคิดให้ดี ไม่ใช่เราไปสร้างอาลิฟลามลามฮาไว้ไว้ในหัวใจแล้วเรากราบไหว้อีก พระองค์เป็นผู้สร้างเรา ไม่ใช่เราไปสร้างอัลลอฮ์ขึ้นแล้วเราไปกราบไหว้อย่างนั้นไม่ได้ พี่น้องผู้ศรัทธา พี่น้องคิดให้ดี นี่แหละแนวทางที่จะกลับไปสู่พระองค์ เรื่องของกอนบีมีเยอะในหัวใจ เราต้อง ค้นคว้า แสวงหาความจริงให้ได้ พี่น้องผู้ศรัทธา ที่กำลังติดตามไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้ พี่น้อง ช่วยแชร์ และก็ได้ คิดเอาไปคิด เพื่อ ปรับปรุงเพื่อทำความใจ อิบาดะห์ของเราจะเกิดความสมบูรณ์ให้ได้ ถ้าไม่เช่นนั้นแล้ว เราก็ไปหลง หลงหลงอะไรล่ะ หลงอยู่กับตำรับตำราหลงอยู่กับบรรดาบรรดาอาจารย์บรรดาโต๊ะครู ทำให้เราหลงหมดไม่เคยชี้แจงตรงนี้ให้ชัดเจน อัลลอฮ์อัลลอฮ์อย่างเดียวไม่ได้ คำว่าอัลลอฮ์อาลิฟลามลามฮาตัวนี้น่ะ อาลิฟหมายถึงศาสตร์ ลามตัวแรกลามอาวานี่หมายถึงสิฟัต ลามอาเคตัวนี้หมาย หมายถึงอัสมาอุลลอฮ์ ฮาตัวนี้หมายถึงอัสมาอุลลอฮ์ คำว่าอัลลอฮ์นี่เราต้องเรียนรู้ว่าให้รู้จักด้วย ต้องเรียนรู้ ต้องเรียนให้รู้จักพระองค์ด้วยคำว่าอัฟอาลุลลอฮ์ ต้องเรียนให้รู้ด้วยคำว่าอัสมาอุลลอฮ์ เราต้องทำความใจคำว่าซิฟาตุลลอฮ์เขาบอกว่าอัลลอฮ์ไม่มีรูปอัลลอฮ์ไม่มีร่างอัลลอฮ์ไม่มีทิศไม่ใช่ เพราะมีซิฟาตุลลอฮ์อยู่ไง แต่เราบอกว่าซิฟาตุลลอฮ์ตัวนี้แหละมายืนยันให้เรารู้จักอัลลอฮ์ ไม่ใช่ว่าซิฟัตมันเป็นอัลลอฮ์ไม่ใช่อัลลอฮ์มาเป็นซิฟัตมาเป็นตัวเป็นตนอย่างนั้นไม่ใช่ แล้วก็สิ่งที่ลึกไปกว่านั้นก็บอกว่าซาตุลลอฮ์นั่นคือความจริงฉบับอัลลอฮ์ ไม่ใช่เอาอัลลอฮ์อลิฟลามลามฮาโดยที่ไม่เข้าใจอะไรเลยไม่ได้ พี่น้องผู้ศรัทธา ที่เคารพ ระวังนะครั้งเดียวนะชีวิตเราเดินทางไปสู่อัลลอฮ์ ถ้าเราไม่แสวงหาไม่ต้องมาเข้าใจ แน่นอนที่สุด ระวังพลาดแล้วพลาดเลย นี่แหละ นี่แหละแนวทางที่ผม อ้างถึงกล่าวถึงอยู่นี้ สามแนวทางนี้ หรือว่าสองแนวทางใหญ่ๆที่ผมกล่าวว่าพระชาติฮะกีกัตนั้น นี่แหละ เป็นแนวทางของบรรดา บรรดาอัมบิยะ บรรดาซอฮาบะห์บรรดาตะบิตตะบีอิน บรรดาคนวาลียุลลอฮ์ บรรดาซอเลห์ซอเลห์เขายึดตรงนี้ นี่บางคนอ้างว่ามัซฮับชาฟีอีฮัมบาลีมาลีเถียงกันอยู่ ไม่ได้คิดเลยมัซฮับทั้งสี่มันต้องอยู่แนวทางนี้ หรือว่ามัซฮับทั้งสี่อยู่ในทางอื่น สามแนวทางนี้มัซฮับไหนก็แนวทางนี้คนวาลียุลลอฮ์ไหนก็อยู่สามแนวทางนี้ แล้ววันนี้ล่ะแนวทางนี้เราเรียนแล้วยัง เราทำความเข้าใจแล้วยัง มาโต้เถียงกันอยู่ เราถือชาฟีเราถือฮัมบาลีเราถือมาลิกี มันไม่ใช่ ไอ้นั่นคือแนวทางหรอกแนวทางแต่ละมัซฮับแต่ละอิหมัมที่ให้ทัศนะไว้ มาสู่แนวทางอันนี้เพื่อเกิดความสมบูรณ์ เพื่อจะไปถึง พระผู้อภิบาล ที่แท้จริง อ้างกิตาบเล่มนู้นอ้างกิตาบเล่มนี้ ทั้งหมดนั้นคือจะมารวมอยู่ที่แนวทางที่ได้กล่าวไว้นี้ พี่น้องผู้ศรัทธา พี่น้องต้องคิดพี่น้องต้องคิดคิดให้ดี ไม่ใช่การละหมาดละหมาดอย่างเดียว ถึงเวลาไปละหมาดถึงเวลาไปละหมาดถึงเวลาไปไม่ได้ทำความเข้าใจอะไรเลย มันขาดทุนพี่น้อง ชีวิตนี้ขาดทุนเลย อ้างมัซฮับแต่ว่ามัซฮับถือตรงไหนไม่รู้ ปฏิบัติอย่างไรไม่รู้ อ้างคนวาญิวาลียุลลอฮ์แต่งานของวาลีลอฮ์เราไม่ได้รู้ไม่ได้อามัลเลย ว่าเขาทำอะไรกันแค่อ้างอย่างเดียว นี่แหละพี่น้องที่เคารพพี่น้องผู้ศรัทธาที่เราติดตามอยู่ พี่น้องต้องคิดและก็ต้อง วิเคราะห์ให้ดีและก็ต้องศึกษาให้เข้าใจ อันนี้ครั้งหนึ่งในชีวิตเราที่เราจะกลับไปสู่พระองค์ เราต้องเดินทางให้เป็นแนวทางที่เที่ยงตรงให้ได้ แนวทางที่ถูกต้องให้ได้ อามัลเราให้เกิดความความบริสุทธิ์ให้ได้ อามันที่ถูกรับหมายถึง อามันที่อิคลาสเท่านั้น อามันที่คุชูเท่านั้น อามันที่มีศีลเท่านั้น ต้องทำความเข้าใจในเรื่องคำว่าสิ่งที่อยู่ในหัวใจนั้นมีสามประการผมขอย้ำว่าต้องทำความเข้าใจให้ได้ ถ้าไม่เช่นนั้นแล้ว เราพลาดแน่นอนเลย อะไรก็ชั่วทำอย่างไรให้ก็ชั่ว เวลาทำอิบาดะห์อย่าให้หัวใจนึกไปสิ่งอื่น ทำอย่างไร ทำให้หัวใจของเราอยู่กับพระเจ้าทำอย่างไร ทำให้เกิดความอิคลาสทำอย่างไร นี่แหละ นี่แหละ รายการนี้แหละรายการที่ ที่ชื่อว่าแสงสว่างในจิตวิญญาณนี่แหละ จะมาให้ความรู้กับพี่น้อง พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาได้ ถามดู ถามได้ ถามกันง่ายๆไม่ต้องเกรงใจอะไรเอาความจริงมาว่ากันผิดเราบอกว่าผิด ถูกก็ต้องบอกว่าถูกผิดต้องยอมรับพูดผิดต้องยอมรับว่าผิด เอาของที่ถูกแล้วเอาไปคิดให้ได้ นั่นแหละไม่ใช่ว่าเออ พูดอย่างนู้นพูดอย่างนั้นเขาบอกว่า กลัว กลัวเสียลูกศิษย์ กลัวเสียผลประโยชน์นั่นแหละเอามาคิดอย่างนั้นมันไม่ใช่ มันไม่ต้องตรงนั้นไม่เอามาคิดเลยอันนี้คือความจริงแนะนำพี่น้อง ต้องแนะแนวพี่น้องไปสู่ความจริงให้ได้ ครับ รายการของเราพร้อมที่จะ ชี้แจง แต่ละเรื่องแต่ละวรรคแต่ละตอนให้กับ พี่น้องผู้ที่ติดตามชมรายการแสงสว่างในจิตวิญญาณ สำหรับคืนนี้ ผม ก็ขอจบ ไว้เพียงเท่านี้ ขอพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงประทานทรงบันดาลให้แนวทางที่ดำรงให้กับ บรรดาผู้ ศรัทธาที่กำลังติดตามการไลฟ์สดรายการนี้อยู่ และก็ขอให้พระองค์ได้ทรงประทานปัจจัยยังชีพริสกีที่ฮาลาลแล้วก็ขอให้รวยรวยทุกคน ขอให้อายุยืนนานแล้วก็ ให้พ้นจากบาลาหรือภัยพิบัติต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นในสังคมในบนโลกใบนี้อยู่ ผมขอจบด้วยคำว่าวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์